ต่อไป perk เหมือน Dark Sense นะครับ มันจะ เขาเรียกอะไรอ่ะ เอาเอา เวลาปั่นไฟเสร็จแล้วมันจะเห็น เห็นฆาตกรมั้งใช่ไหม เอ้ย เห็น เห็นคนในนั่นน่ะ เขาเรียกอะไรล่ะ เห็นคนน่ะ เป็นเวลาหกวิ เห็นออร่าคน เออ เวลาปั่นไฟเสร็จ ห้าเครื่องปุ๊บมันเห็นออร่าคนหกวิ มีความเสียงหล่อ เสียงหล่อหรือเสียง เสียงอยู่ในห้องน้ำ ชาวก๊วยอีกแล้วเหรอ คนเดิมมะเนี่ย เพิ่มเติมคือมีกล่องพยาบาล โสดซะด้วย ยา ย่าอะไรเนี่ย <laughs> ยาดาอายุสิบเก้าเวลานี้โสดนะคะ จริงหรือเปล่า เห็นหน้าพี่แล้วจะตกใจนะ เออ โอ้โห frame rate เหลือยี่สิบ ไม่รู้เป็นไรนะ มันเป็นที่โปรแกรม ไอ้ XSplit ที่อัดคลิปเนี่ย คือถ้าผมเล่นแบบ นั่นไง เจอละ อยู่กันเป็นแก๊งเลย คือถ้าถ้าเล่นแบบไม่ใช้โปรแกรมอ่ะ มัน frame rate หกสิบ ผมก็งงเหมือนกัน แล้วมันหายไปไหนวะ เฮ้ย จริงค่ะถามพุทธดู อ้าว อ๋อ มากับพุดดิ้งเหรอโหมีแต่คนสวยๆ เดี๋ยวทำไมมันลงมาข้างล่างวะ ผมว่าผมต้อง รอให้เขาปั่นไฟให้เสร็จกันก่อนดีกว่านะครับ เพราะผมอยากใช้ไอ้ perk ไอ้เนี้ยให้มันเห็นแบบสี่คนเลยมันจะได้เออ นะ เห็นสี่คนนะไม่ใช่เห็นคนเดียวเลยแบบเนี้ย อยู่กันเป็นแก๊งอีกแล้ว อุ้ยไม่เห็น อุ้ยไม่เห็น เอา แล้วมันวิ่งไม่มองหลังไงวะ ของพุทธพี่บอยของพุทธ อะไรวะ อ่านไม่ทัน งดแอล แอลนี่คืออะไรอ่ะ ที่ไม่เข้าใจศัพท์สักเท่าไหร่ นี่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 หนึ่งคนสองคน นั่นไง อยู่ครบเลยอ่ะลงไปแล้วลงไปแล้ว สุดยอด อ้าวฟันโดนใครวะเนี่ย เดี๋ยว อะไรวะเนี่ย ไม่มาโนนะพุทธเมื่อกี้ตัวจริงเขามา นะคืออะไรงง เอา รอดสี่เอารอดสาม ตัวจริงอะไรเมื่อคืนพุทธกับพี่บอยยังฮันนีมูนกันอยู่เลย งดใส่ลายนะยาดา <laughs> เกมนี้ไม่ค่อยมันเลย มัน ไม่ค่อย family